นั่น เห็นบ่แสง แสงไฟมันมี มันย้อนแสง มันย้อนแสง เย็นอยู่นะวันเนี้ย วันนี้น่าจะกี่องศาไม่รู้ มาให้อาหารหมาอีกแล้ว เดินตามผู้ใหญ่ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด สวัสดีทุกคน Good afternoon. Good afternoon.
Non, qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis?
โอมา โอมา <laughs> โอมาเมื่อเช้า เมื่อเช้าไปเจออะไรในขวด เออ เพิ่งเคยเห็นน่ะ อยู่มาไม่รู้กี่ปีแล้วไม่เคยสังเกต วันนี้อากาศเย็นอยู่นะ เมื่อเช้านี่ขาวไปหมดเลย เมื่อเช้ามีน้ำแข็ง อากาศ 1 องศาเมื่อเช้า
Today they do good.
โอมาบอกไปในคอมเมนต์แล้วครับ โอเคจ้า Attention อ่ะ
Ça glisse.
Yes.
Il y a de la boue.
รู้ไว้เด็กใช่ว่า <laughs> รู้ใช่ว่าใช่ว่า ไม่เคยเห็นไง ไม่เคยสังเกตไง แกเพิ่งเอาออกมาหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อเช้าเพิ่งเห็น ปกติไม่ค่อยได้เข้าไปในห้องนั้นด้วยไง เตรียมตัวอยู่เหมือนกันเนี่ย เตรียมตัว 2 วัน เย็นอยู่นะวันนี้อากาศเย็น โอมาทำงานอยู่หรือเปล่า หันหลังให้เฉยเลย ดูดิ ป๊าด หันหลังให้ดูเฉยเลย สวัสดีจ้าหมอเทพ ลุงไม่ได้ใส่ผ้าคลุมหลังให้มา ไม่ได้ใส่ แกไม่เคยใส่นะ แกไม่เคยใส่ แกไม่เคยใส่นะ สวัสดีจ้าหมอลำเทพ ขอบคุณมากจ้า เขาได้กินอาหาร
Tu comprends ce qu'ils disent?
<laughs> ได้กินอาหาร แล้วก็หันหลังให้เฉยชนะ เย็นอยู่เย็นอยู่ขาเย็นเย็นขา บ้านม้าบ้านม้า ดูบ้านม้าสู้ๆสู้ๆลุงอายุมาก แต่เท่นะเดินยังใช่ แกออกกำลังกายไง ก็ทำงานนี่แหละ ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรหรอกทำงาน ทำงานทุกวันนี่แหละ หนักอยู่นะ ตัดไม้บ้างอะไรบ้างงานหนักอยู่นะ
On est là. Comment c'est là?
งานสวนนี่หนักนะ เดี๋ยวก็ต้องตัดไม้ เดี๋ยวก็ต้องขนไม้ เดี๋ยวก็ต้องแบกนู่นแบกนี่ งานสวนหนักอยู่นะ แกก็เลยได้ ออกกำลังกายไปในตัว ขอบคุณจ้าสติกเกอร์นะคะ หมอลำเทพขอบคุณนะคะ แกก็ได้ออกกำลังกายนี่แหละตรงนี้แหละ งานสวนก็หนักอยู่ตัดไม้ Yes.
Tu veux venir?
Yeah, I see you เนี่ย
You stay there?
Yeah, I see. เวลาต้นไม้ล้มนะอย่างเห็นไหมนะไม้ล้มอยู่ข้างบนนู่นนะก็ต้องไปลากไปดึงมานะ แกก็เลยงานหนักอยู่นะ แล้วเวลาถึงจะจ้างคนก็จริงอะแต่แกก็ทำทุกอย่าง แกจ้างคนก็50แก50อะ
No, pas bu.
เนี่ย
No drink.
ต้นไม้เนี่ยล้มอีกแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยถึงเวลาต้องไปตัดอีก เห็นไหมเนาะล้มเต็มไปหมดเลยเนาะต้นไม้เพิ่งล้มเต็มเลย แต่ก็ต้องไปตัดไปลากไปดึง งานทั้งนั้นแหละ งานหนัก ต้นไม้ใหญ่ ๆ ต้องไปเลื่อยไปตัด จ้างเขาแต่แกก็ทำ50อะแกทำ50เขาทำ50 <laughs> คนละครึ่งคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง บ้านหลังนี้หญ้าสวยสวย เพิ่งตัดผมให้เมื่อเช้าหล่อไหม
Hein?
หล่อไหมเนี่ย ฝีมือทิปบาร์เบอร์ <laughs> ทิปบาร์เบอร์ หล่อเลยนะเห็นไหม <laughs> หล่อเลย พี่นางหล่อมากจ้าพี่นางหล่อ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่นางพี่นางเข้ามาอยู่น้องเมื่อเช้า <laughs> ตรงนี้สัญญาณอาจจะแวบๆหน่อยนะทุกคนเพราะแกจะเดินเลาะตรงนี้ สัญญาณมันจะแวบๆหน่อยเด้อทุกคนเด้อ หยุดซะแล้วรอมาลำหมอลำเทพหมอลำเทพ หยุดซะแล้วหมุนหรือยังหมุนหรือยัง หมุนหรือยังหมุนหรือยังทุกคน สัญญาณอาจจะไม่ดีนะตรงเนี้ย เบอร์แล้วใช่ไหมเบอร์แล้วใช่ไหม ภาพเบลอยังภาพเบลอยัง นักสำรวจค่ะ นักสำรวจ <laughs> สวัสดีครับคุณนางเป็ดเป็ดโอมาโอมาสวัสดีจ้าพี่นางทักทายนะคะค่อยเย็นเด้ค่อยเย็นขาเด้ค่อยใหญ่เด้วันนี้อากาศเย็นอยู่ เบอร์ยังเบอร์ยังภาพเบอร์ยัง
You see the fruit?
Yeah, just open มันเริ่มแตกแล้วเดือนหน้าก็แตกแล้ว
Yeah. The small here.
Yeah.
Not here.
Yeah.
The small.
ต้นไม้เริ่มแตกแล้วมะเดื่อมะเดื่อเริ่มแตก
The small too.
สบายดีนะคะ โอมา ชัดชัดชัดโอเค ขอบคุณนะคะ โอมา แกเดิน แกหยุด เราก็ต้องหยุดเพราะเราเดินตามแก <laughs> เราเดินตามแก เราก็ต้องหยุด
Dat al jetzt een stukje.
ขอบคุณนะคะทุกคน ไม่มีอะไรหรอก เดินชมสวนเหมือนเดิม งอนให้โอมาไม่แวะมาหาเลย
I have no time to do that now. I do when we come back.
<laughs> อืมงอนให้โอมาใช่ไหม <laughs> พี่นางงอนแล้วครับ คุณนางเป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่มีอะไรมาก อยู่กับสวน อยู่กับต้นไม้
Ça, c'est une pomme.
อืม วันทั้งวัน เดินไปเดินมารับ5,000เดี๋ยวโอมาย้อนหลังให้เวลามันไม่อำนวยครับ โอมาบอก <laughs> โอมาไปหลายบ้านอยู่ โอมาวิ่งวิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ไหว โอมา <laughs> วิ่งไม่ทัน บ้านบางทีขึ้นพร้อมกันนะเนาะบางทีจังหวะช่วงเย็นๆอาจจะขึ้นพร้อมกัน สบายดีขอบคุณจ้าพี่นางบางทีก็ไปไม่ทันเนาะบางทีขึ้นพร้อมกัน3 โมงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ Good afternoon everyone. Bon après-midi. Nous sommes en Belgique. Nous sommes dans la jardin. เมื่อวานเฝ้าแม่เสือปล่อยนั่งคุยคนเดียว <laughs> คุยไปเรื่อย ที่ก็คุยไปเรื่อย เปิดไว้แต่ไม่ย้อนให้อีกรอบ โอ้ย นั่นนะ เต็มเลยนะ ดอกไอ้นั่นน่ะ ดอกไอ้ลูกนัว ลูกนัวเสร็จเต็มเลย เต็มต้นเลยนะ แล้วก็มีทุกต้น เย็นอยู่นะ อยากกินกาแฟนะ แต่ว่าไม่กล้ากิน กลัวท้องเสีย เพราะว่าจะเดินทาง กลัวท้องเสีย หนาวมือ เย็นมือ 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 หมอลำเทพขอบคุณจ้า ใส่ถุงมือก่อน เย็น เย็นมือ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ หมอลำเทพเป็นไงบ้าง สบายดีนะคะ ไม่ได้เห็น ไม่เห็นเลยนะ ไม่ค่อยเห็นหมอลำเทพนะ แต่หมอลำเทพเขาจะอยู่ในสายเพลง สายหมอลำเนาะ สายเพลง สนุกนะ เห็นเขาถ่ายเวลาเขาไปร้อง ไปมีงาน มีอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะมีงาน ต้องใส่ถุงมือ เย็นมือ นั่นแน่ สองตัวเลย สองตัวเลย จ้าจ้าจ้า สองตัวเลย นั่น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  สองตัวเลย มาแอบอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ้ย ตัวนั้นลายเสือ นู่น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  อ๋อ นั่นลูก ลูกเขา อ๋อ แม่เสือเปิดไว้แล้วไม่ได้ไปไหน จะแช่อ่าง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้พ่อนั่นเนี่ย นั่นเนี่ย นั่น สีสวัสดิ์ แต่อันนู้นลูก ลูก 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 นั่น นั่น ลายเสือน่ะ เอ้ย นั่น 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 สลุย สลุย ลุก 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 เอ๊ะ เดี๋ยว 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 อุ้ย ทำไมโตเร็วจังเลย โอ้ โล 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 ไปแล้ว โตเร็วจังเลย ไม่ได้เห็นประมาณเดือนหนึ่งมาหนังโตแล้วอะ ตัวลูกอะโตเร็วจัง หนาวนะ ไปเย็นเด้อ <laughs> หนาว หมอลำเทพเย็น อากาศเย็น
Jean,
อ่ะ มาแล้ว
tu mets la porte, tu mets la porte de.
ลูกชาย ลูกชายมาแล้วลูกชายมากินข้าว
Sinon, we need arriver.
ลูกชายเขามาแล้วลูกชายมากินข้าวด้วย อาหารกิน วันนี้วันอาทิตย์ไงไม่ได้ทำงานเขาก็เลยมากินข้าวกับพ่อเขาเมื่อวานลูกคนกลางว่าจะมาไม่ได้มา
On va manger les petits trucs au four. Hein?
อืม
Je vais cuire.
อืมแล้วลูกชายเขามาแล้วเขาก็จะไปทำอาหารให้ลูกทำอาหารให้ลูกเขากิน เดี๋ยวให้อีกสักนิดหนึ่งให้ได้สัก20 นาทีจะลงแล้วเมืองไทยเข้าเช้าหนาวแล้วใช่ไหมบ้านเราก็เริ่มหนาวแล้วเนาะทางนี้ก็เมื่อเช้า1 องศา แมวไปไหนแล้ว แมวไปไหนแล้วสองตัววิ่งตุ๊ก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 เดี๋ยวให้ได้20 นาทีจะลงเพราะเมื่อเช้ามาแล้วรอบนึง โอ้ยเย็นดีเย็นดีอากาศเย็นเย็นธรรมชาติ มองเห็นต้นนี้แต่ไกลเลย ต้นที่มีเห็ด ลูกชายเข้ามาแล้วขอบคุณจ้าหมอลำเทพขอบคุณนะคะ อยากกินกาแฟมากเลยนะเนี่ยแต่กลัวท้องเสียดูดิเนี่ยดอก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 นั่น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 ดอกอันนี้สวยนะนั่นน่ะนั่นน่ะดอกลูกนัวเสร็จ ขอบคุณค่ะหมอลำเทพรัวๆสติกเกอร์รัวๆลงแล้วนะเข้าบ้านแล้วทุกคน เข้าบ้านแล้วนะบ๊ายบาย เข้าบ้านแล้วนะคะพอดีลูกเข้ามาแล้ว Say hello ลูกเขาก่อน